เห็นไหม
Watch out!
มาให้หน่อย
ตรงเนี้ยผมมาข้างบนนะเห็นเปล่า เอาแม่นๆขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว เอาเลย
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม uc PUBG Mobile เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เพียงแค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะ เดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับ
เธอได้ไหม
คนเยอะมาก
บนหัวบนหัวเต็มเลย โอ้โห
เอา มีคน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 วิ่งมาเมื่อไรวะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย
ระวังนะเพื่อนระวังนะ โอ้โหตรงผมอย่างเยอะ
เออ ใช้หมดใช้หมด เออแค่นี้เราเพื่อน
เอาเบอร์สามโอ้โหเบอร์สามจบเลย
ลงไปก็โดนยิงแล้วเหลือนิดเดียวเอง
อ๋ออ๋อขึ้นมาหาผมหน่อยได้ไหมอ่ะมันเหลือมันเหลือคนเดียวเอง
แป๊บแป๊บหนึ่งครับ เบอร์ไหนเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
โอ้อยู่นู่นอยู่นู่น
หมดแล้วแหละ บนตึกหมดแล้วบนตึกหมดแล้ว
อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ
โอเคครับ เฮ้ยมันข้ามมาหาผมคนนึง
นั่นไง
ขึ้นมาเล่นบนตึกได้นะ
อยู่ฝั่งติดรั้ว
Enemies ahead!
เสียงเพื่อนดังมากอะฟังเสียงเท้าไม่ออก ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรครับ
ช่วยได้อยู่ใช่ไหม
เบอร์สี่เบอร์สี่มาอยู่ใกล้ๆได้ไหมอะ อย่าออกไปคนเดียวเดี๋ยว
เดี๋ยวผมเก็บฝั่งนี้ก่อนมันมีอยู่ตัวอยู่นี่
เออเดี๋ยวผมไปหา
นั่นไง
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยรอก่อน อ๋อมันอยู่ข้างล่าง
Marked a location.
มันอยู่ข้างล่างใช่ปะ
มันอยู่ข้างบนไอเนี่ยกล่องอะ แต่ว่าหน้าผมมา
หามันไม่เจอออเจอแล้ว
หน้าผมมา ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
เดี๋ยวผมกำลังไปเก็บไม่รู้ว่ามีเพื่อนหรือเปล่า
ตรงนี้มีตัวตรงนี้มีตัว
นี่นี่มันอยู่หลังนี้มันอยู่หลังนี้
ตรงนี้
ไหนไม่รู้อ่ะเมื่อกี้
หลังนี้หลังนี้
ไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่ข้างหลัง แป๊บนึงนะผมน้ำลงไป สวยครับ
ตายครับ
หมดแล้วแหละมั้ง
ไม่รู้ไอ้ตัวที่คานลงมาไม่รู้ว่าตายหรือยัง
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้มันคานลงมาหามันไม่เจอ
คานลงมาเหรอ
ใช่เมื่อกี้มันเจ็บอ่ะ
เบอร์สองมียาไหม
ไม่มีครับไม่มี
เดี๋ยวเอาไปให้ครับ
ครับ มาแล้ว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 
อะไรมา
ไอ้ฮะ
ยิงมาเลย
อะไรวะ โดนฆ่าเหรอ
เอายาไหมเอายาไหม
เอาครับเอา
เดี๋ยวขึ้นเอาไปให้ ข้างล่างนะข้างล่างนะ
ไม่เป็นไรผมอยู่ข้างล่างอยู่
ตรงเบอร์หนึ่งอะ
มีตัวอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่หมายถึงจะเอายาให้เพื่อน พี่คิมแฟนมา เฮ้ย เดี๋ยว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 
อ๋อนึกว่าหมดแล้วยังไม่หมดด้วย
คุณหกมาจากไหน
ต้องมีอีกตัวต้องมีอีกตัว
อิจฉาคนมีแฟนนะเนี่ย เมื่อคืนเจอคลิปอยู่แต่ไม่ได้เจอตัวเห็นเป็นหัวเครื่อง อ๋อ สวัสดีทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะ ใครได้เพิ่งเข้ามานะครับผม re-rank วันไหนครับ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน re-rank อะ คุณมิ้นสวัสดีครับ สาวโพสโสดทักไปไม่ตอบเซ็งเลย ใครอะ <laughs> สวัสดีครับคุณเจ้าโจ๊กสวัสดีครับ สามสิบคิวอัพ สวัสดีครับคุณประพันธ์ พี่บอกพี่เพิ่งหัดเล่นทำไมยิง ทำไมยิงคมอะ <laughs> อำเขาอำเขา ไปไหนต่อดีอะเพื่อน อยากไปไหนอะ
ไม่รู้เดี๋ยวผมออกจากบูทแคมป์ก่อนเดี๋ยวไปยิงปืนเอยิงเอ flare gun ก่อน
เอาทำไมไม่ยิงในบูธแคมป์อะ
ไม่กล้ายิงตรงนี้ กลัวมันตกแสงค่าเลย
นี่นี่มายิงบนตึกแดงดิบนด้านฟ้าตึกแดงๆเนี่ย ไม่ลงหลังคาหรอก นึกว่าโจรห้าร้อย ผมลุงลังมากเลย ยิงแต่บอท <laughs> เฮ้ยได้คูณสี่แล้วเม็ดเดียวล่วงเม็ดเดียวล่วงเลย แรงจะตายปืนอะเล็งเข้าหัวเน้นๆ ขอเม็ดเดียวเม็ดเดียวจอด
ต้องหาจุดมอมอเลย
จุดเหมาะๆเหรอ นี่เบอร์สี่เบอร์สี่เห็นไหมเห็นคนไหม
Watch out!
นอนอยู่บนอะนอนอยู่บนอะมีหัวโผล่อยู่ เห็นไหม ออกมาออกมาออกมานี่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  นู่นน่ะมันนอนอยู่ นิ่งๆเลย
Watch out!
ออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน
แป๊บนึงนะ
เนี่ยมันนอนอยู่เห็นไหม
Watch out!
ล้างให้หน่อย
ตรงเนี้ยผมมาข้างบนนะเห็นเปล่า เอาแม่นๆขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียวขอเม็ดเดียว เอาเลย โอ้โหสุดยอดโอ้
เรียบร้อย
โอ้ซ้ำไม่ตาย ซ้ายมือมีคนมา
ขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้โอ้เรียบร้อยอยู่นี่
ถอยมาถอยมาบอกซ้ายมือมีคนมา เข้าบ้านไปเข้าบ้านไปเบอร์สองดึงหน่อยเบอร์สองดึงหน่อย เบอร์สองดึงให้หน่อย เฮ้ยเบอร์สองดึงเพื่อนดึงเพื่อนเอา เบอร์สองไม่ดึงให้เลย ลองโฆษณาขายโปรให้เบอร์สี่หน่อย <laughs> ขายโปรเหรอ
Enemies ahead!
เป็นคนซื่อสัตย์
เบอร์สองระวังนะ
สัตว์เอ้ยผัวเขาหล่อแท้วะ ตายแล้ว โคตรแม่นเลยอะเบอร์สี่เปิดโปรปะเนี่ยใช้โปรใช่ไหมเนี่ยเม็ดเดียวร่วงเลย
ปุ๊บ
pro player ไง เนี่ยข้างบนอ้าวสโมกหายไปละ ไม่อยู่แล้วมั้ง นี่นี่เพื่อนเพื่อนสโมกขึ้นตรงนี้
Watch out!
ในบ้านมีในบ้านมีใน บ้านมีเอดอปเอดอปจัดไป
Watch out!
สวย นี่เพื่อนไม่เอาคูณหกเหรอมีคูณหกนะ เอาไหม เอาคูณหกไหม คูณหกดีกว่าคูณสี่อ่ะ
เอาเอา
อ่าโอเค
เอาเอา
เอาเลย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 
ขอบคุณครับ
เบอร์สองตามมาหน่อย เบอร์สองตามผมมาเบอร์สอง เบอร์สี่ตามมาด้วยเบอร์สี่
สองฝั่งเลยอ่ะ
ใช่ใช่เอาเอาฝั่งซ้ายก่อน
มีสโมกฝั่งนึงนะ
เบอร์สี่ตามมาด้วยเบอร์สี่ตามมาด้วย ตามมาตามมา
สโมก
ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่เบอร์สามเบอร์สองลงมานี่
ตายแล้ว
ลงมาอีกลงมาอีก
ไหนวะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกินไก่แน่นอน
โอ้โอ้โอ้
ไปแล้วจ้าโอ้โหรีบไปอ่ะ
ที่ ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง
รีบไปจัง อยากได้สไนอ่ะ
มาจากไหนวะ
ข้างบนไม่รู้ลงมาอย่าง
ฝั่งซ้ายมีแค่ตัวเดียวใช่ป่ะ
ซ้ายไหนอะ
ซ้ายที่เราวิ่งมากันเนี่ยอ๋อเจอแล้วตัวนึง อยู่ริมเขา
ริมเขาไหน เอ้ยมันขี่ปากี้มานี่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 
เขาสูงอ่ะ
เขาไม่ได้รักใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เขาที่ยิงแก มาแล้วมาแล้ว เห็นมันมาตัวเดียวแต่ไม่รู้มากับเพื่อนมันเปล่า
กินไก่แล้วเพื่อน กินไก่แล้ว ตามมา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  มันอยู่บนนี้มันอยู่บนนี้
Watch out!
อ๋อตัวนี้ตายแล้วเนอะ
หมดแล้วตอนนี้หมดแล้ว มันลดระเบิดตาย สวัสดีครับ
ฝั่งเนินเขานี่นี่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคลิปยิงแป๊บนึงนะ ทำไมเก่งจังอะพี่แรงคิมต่ำ
ได้ยินตัวมั้ง
แรงคิมต่ำ เพื่อนผมมีโปร ผมมีโปรล็อกเป้าให้อ่ะขายให้เอาไหม เฮ้ยแจกฟรีเอาไหม
คานอยู่คานอยู่คานอยู่ระวัง
ฮะ
อยู่ตรงหิน
อ้าวเหรอ
เหลือกี่ตัว เหลือเก้า เหลือหกตัว
เหลือเหลือหกใช่ เฮ้ยทุกคนเพื่อนเขาไม่สนใจโปรเลยขนาดคลิปพูดว่าโปรเขายังไม่ไอ้นี่เลย แบบไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก
มันไม่ยืดตัวแค่นี้
นอนเล่นดีกว่า คนเกฟสวัสดีครับไปยิงคนก่อนแวะเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้จ้าขอบคุณมากครับ
ในน้ำตัวในน้ำตัว
ยิงเลยยิงเลยน้ำไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ตรงนี้ตัวนึงตรงนี้ตัวนึง มาสิระวัง
มันมุดน้ำไปแล้ว หาไม่เจอไม่รู้จะขึ้นตรงไหน โอ้โหแม่นจังเลยแม่นจังเลย
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 
อยู่ตรงสะพานอยู่ตรงสะพานเพื่อน
ดึง ฮะสะพานเหรอ
มันอยู่ตรงสะพานตรงสะพาน
เบอร์สี่ไปดึงให้หน่อยเบอร์สี่ไปดึงเบอร์สองให้หน่อย
ลงมาลงมากำแพงนะครับลงมากำแพงเลย
ครับครับ
เหลือสองคนเอง อืม กิน
ไอ้ตัวอยู่ในน้ำมันไปขึ้นตรงไหนวะ
ตายแล้วตายแล้วเหลือตรงเนี้ยคนนึง
Watch out!
หลังก้อนหินนะเพื่อนไปฆ่าได้เลยเดี๋ยวผมผมดูให้
อืม
ฆ่ามันให้ได้นะกระทะฟาดเลยก็ได้ไป
เรียบร้อยครับ
สวย
อ้าวสุดยอด
ไป
อ่าสาวหก
เพื่อนเล่นโหดอ่ะ
โอ้โห
สี่ตัว
ผมแค่สามตัวเอง
กินไก่เลย
สี่ตัวได้ยี่สิบหกวะ
เออคนเดียวเปล่ายี่สิบกว่าตัว
ฮะ
ยอดวะ
ใช่เหรอหก
ได้ยี่สิบหก
หกตัวหรือเปล่า
ยี่สิบหกยี่สิบหก
ยี่สิบหกเหรออ๋อ
ใช่ครับ ผมอะไรยื่นเจ็ดตัว